อ่ะ เรามาพูดกันเป็นทางการก่อน สวัสดีทั้ง 79 คนนะคะสำหรับคนที่นอนไม่หลับ Happy Valentine กดรัวและน่ารัก สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะ จากช่อง Mama Bear Studio คลิปนี้เรามาทักทายกันในวันวาเลนไทน์วาเลนไทน์10 นาทีสุดท้ายของวาเลนไทน์เธอ มันไม่ได้ตั้งใจจะมา เอาบอกตรงๆ ฉันเพิ่งดูมาดามเว็บมา เพิ่งถึงบ้านแบบว่าเพิ่งนั่งลงแบะ เอ้า ข่าวมาค่ะ มีข่าวอะไรนะ F4 มาเวลเขาบอกว่าเห็นเหี่ยวเสากันมานาน เธอเห็นข้างบนไหม Happy Happy Birthday ไม่ใช่ Birthday ว่ะ นี่มัน Happy อะไรนะ Happy Happy New Year เป็นติงเคยเล่นเรื่อง Punisher ใช่ไหม ใช่ค่ะ น่าจะใช่นะ เป็น cousin เป็น cousin cast มาสะใจมากยังรีวิวอดัมเมฟได้ไหมเออ เดี๋ยวไปตอนแจ๊ะไปตอนแจ๊ะเธอ Let's talk about this one first ค่ะ confirm แล้วเธอฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าน้องเตย เชิญค่ะน้องเตยอุ้ยลูกสาวฉัน อยากเข้าห้องอ่ะ confirm ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น confirm ค่ะวานเนซ่าเขาบอกว่าจะมาจะมาเพโดก็มาแบบ ตึ๊ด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 สรุปมาค่ะ มาเป็นภาพเลยเธอ มันแนวย้อนยุคบอ Don't you think it's a แนวย้อนยุค แล้วพี่ติงนี่คือเคยเป็นในนี่เหรอ แล้วมันมี robot ด้วยนะ มันจักรวาลไหนวะเนี่ย เธอว่ามันจักรวาลไหน มัน feel มีความเรโทรบอกไม่ถูก Why do I feel like it's retro? Is the hair ไหม Is the hair ค่ะ หุ่นโบราณมากธีม Fallout เลย เอาคุณซี คุณซีไม่ชอบผู้หญิงเหรอคะ But she's really hot นะ Look at her White Widow ของฉัน Don't you like it? Don't you like her? หนูชอบมาก cast นี้สวยหล่อเวอร์ลูเลยเลยคุณธนพัฒน์บอก cast นี้ผ่านนะ ก็ได้นะคะ เธอก็ไม่ติดนะ ติดบอ Pretty good, pretty good. Predo a little TV แต่ว่า let's see อาจจะเกิดอันนี้ก็ได้นะคะ น้ำตาจะไหลชอบวันลือตรงเป๊ะอลาน่าชอบอีบอลมอสหล่อฟ้ารักพ่อ คนเนี้ยเหรอ อีบอลเนี่ยเหรอ เธอได้นะ เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ย มันเป็นใช่มันเป็นอะไรนะ มันเป็นพี่คริสเอเวนสาวไฟ เออเอาติดรูปนี้ แม่ไม้ขาว <coughs> พี่ไมโครนะคะ yes พี่อมจำได้เขาน่าจะเป็นไดสันนะเขาเล่น Terrible Series ที่พี่ออมดูอยู่ ที่เป็นเกี่ยวกับว่าผู้หญิงมีพลังเป็น succubus ดูดวิญญาณจะมั่วๆนิดนึง เรื่องอะไรไม่รู้ <laughs> เขาจำชื่อไม่ได้ แต่เขาเล่นอยู่รู้จักนะคะ คนขวาที่เล่นใน Andor เล่นเป็นคนไหนวะ ขวา this one อ๋ออ๋ออ๋อนึกออกแล้วเออ yes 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 แอบอายุสูงกว่าที่คิดเหรอคะ ก็ไม่เป็นวัยรุ่นนะคะ ไม่เป็นวัยรุ่นแต่จักรวาลไหนอะเธอ Look at this shit แต่ว่ามันจักรวาลไหนคะ แอนดอร์อีบอนขวาล่างค่ะ จากแม็กเดอะจากเดอะแบร์อ๋ออีบอนคนขวาเหรอคะ แล้วผู้คนเนี้ย เธอภาพนี้ใส่เสื้อซาเซ่ผู้สาวเซเซ่ฉันหาไม่ทันเธอ เธอรีบมาไลฟ์ไงกับไลฟ์แบบไม่ซีเรียสนะ เอามันนะ หาซื้อผู้ชายก่อน Let's see ไม่เห็นมีเลย Marvel Trend ไหมเนี่ย ผู้ผมบอลไม่รู้จักค่ะ ชื่อ อ๋อ คุณอีบอน คุณอีบอนมอสบัครัก ชื่อไม่อ่านยากใช่ไหม เป็น The Thing โจเซฟควินเป็นจอห์นนี่สตอมค่ะ โจเซฟควิน เธอ มีคนเอาภาพมา ฉันรู้สึกว่าแกงพี่จอห์นนี่สตอมมากเดี๋ยวฉันโชว์หน่อย Let me show you อ่ะ นี่ค่ะ คิดยังไงโปเต้ feel คลาสสิกอเมริกัน ถ้ายุคเก่าจริงนี่คนละ verse อะไม่แล้วมันไม่ใช่คลาสสิกอเมริกันธรรมดา มันเป็น retro sci-fi มันเป็นแบบ sci-fi retro เธอดูหุ่นตัวนี้ เข้าใจใช่ไหม คือดูมันเหมือนเป็นจักรยานอื่นนะเธอ cast จอนนี่เหรอไว้เธอไม่ชอบจอนนี่เหรอ เธอว่าบ่ผ่านเหรอ ฉันว่าภาพนี้ก็ดูแบบว่า ดูเป็นสาว metrosexual เขาจึงใช้คำนี้ไหม metrosexual คือสมัยรุ่นฉันอ๋อเขาใช้คำนี้นะ metrosexual ก็โอเคนะ แต่ภาพนี้คือจะเป็นลานบินนิดนึง อะไรนะ ง่ามเทโพนิดนึง ผู้หญิงมุมนี้ฮอต อ๋อ แล้วแต่มุมแล้วแต่มุม เธอแต่ผู้หญิงอะเรื่องมันซะสวยเลยล่องหนนะ จะได้แก้ผ้าไหม แก้ผ้าเหมือนเดิม จะได้สาวอยู่เหรอคะ แค่คอนเซปต์หรือเปล่า I don't know งานเสร็จอ่ะอยู่ยาวๆ Secret War เลยอะไรนะจบ feel ภาพรวมแกล้งเฉลย ฉันว่ามันเป็นแบบเรโทรว่ะ Future แบบอดีตอดีตแต่ไฮเทคแบบอดีตอะ รีวิวซีเธอผมเขาก็เป็นผมแนวนี้นะ เห็นผมวาเนซ่าไหม ผมแบบฟูฟู ฟูฟู คือเหมือนแมวพี่อมเลยฟูฟูหนังไม่น่าย้อนยุคเหรอ I feel ว่ามันย้อนว่ะ but I could be wrong นะคะ เธอดูที่ ซีฟิลดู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  มันไม่ได้แบบว่า ดูโลโก้โลโก้บอกไม่ถูก อันนี้ก็ Family นะ แต่อย่างน้อยก็เป็น Family แบบครอบครัวนะคะ หรือจะยุค 60 จักรวาลอื่น possibly แต่อันนี้เขาไปอวกาศแล้วนะเธอ so yeah it could be 60 เพราะเธอเห็นโปสเตอร์นี่ไหม เหมือนพี่ติงอ่ะ พี่ติงน่าจะไปเป็นนักบินอวกาศเหรอ Let me see you see the robot เนี่ย มันแบบ มันมี retro vibe คำนี้ก็หล่อนะ แม่มดแดงบวกแม่ไม้ขาวคือดี เออ แต่โลโก้ย้อนยุคมากจริงครับ นั่นน่ะสิ ฉันสงสัยกับจักรยานนี่เหลือเกิน แล้วสรุปจักรยานนี้จะเป็นยังไงกำกับ WandaVision ด้วย อ๋ออ๋อเหรอ He's attached เหรอ เห็นบอกเนื้อเรื่องย้อนยุค 60 นะคะ แต่ฉันก็ตื่นเต้นนะเธอ มาเถอะ มา มาเถอะทั้งคู่ ไม่ใช่ละ ผิดยุค แต่ถือว่านะคะ เป็นการฉลองวาเลนไทน์ที่ดีเธอมันลือกันมานานแล้ว เออ เอามาจริงๆสักที เราจะได้รู้กันว่า ที่เป็นจังไซ เธอหน้าตาดีอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ มีแต่คนเลือกภาพมาของโจเซฟควินให้แบบว่าแกงมากว่ะ เดี๋ยวฉันจะใส่ให้ดู New Rockstar ก็เลือกมาแกงเหลือเกิน อ๋อ ฉันจะบอกเธอ เรื่องนี้นะ จะฉายชนกับ Superman Legacy เธอ เดือนเดียวกันค่ะ วายมาเวลกับ DC จะไม่ยอมกันค่ะ เขาจะตีกัน ตีกันตั้งแต่จักรวาลที่แล้ว ฉันจะบอกพลาด จักรวาลที่แล้ว DC สู้บ่ได้ ต้องมาดูอันนี้ค่ะ ว่า จะมาชนกันอีก แน่ใจหรือ สู้ได้บอเธอเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นน้อง backpack backpack กับอันนี้ค่ะ What do you think ใครจะอยู่ ใครจะไป ใครจะรุ่ง หรือใครจะร่วง เทียบกันเทียบกัน Legacy 2025 เธอ ชนกันในเดือน July กุมภาพันธ์ วาง เต็งโต๊ด วางพนันสิเธอใครจะได้เปรียบ ใครจะเสียเปรียบจักรยานไหนจะรอด มาเวลแค้นโซนี่หรือเปล่าคะกบไม่ได้แค้นหรอกเขาก็ คือไม่ต้องมีอะไรมากบมาดามเว็บมาดามเว็บเธอกบตัวเองได้ เออ ถ้าเคยอยู่หมู่บ้านแม่แดงก็ดีเล่นอะไรได้เยอะ อยากออกมาให้ดีทั้งสองเรื่อง ห่าง2 อาทิตย์นะคะ ขอบคุณมากคุณ Marvel Cinematic Station F4 ได้เปรียบนักเออแต่จริง นักแสดงได้เปรียบมีชื่อมากกว่า แต่คนนี้ก็ทีวีนะ คนนี้ก็ทีวี แต่คนนี้ยังมาหนังบ้างชะแวบชะแวบ ก็แต่ก็ยังอยู่ที่ดีกรีดีกว่า เพราะว่าอันนี้ก็เป็นแบบ Game of Thrones Mandalorian ใช่ไหม แต่อันนี้ก็คือเขาจะเล่นแบบใน Netflix Politician หน้าตาจุ้มนิ้ม แต่คนนี้ก็เป็นเกรดดีเหมือนกัน แต่ก็ยังเป็นใน Prime นะคะ Miss Maisel ป่ะ ได้เอมมี่อะไรเยอะ แต่ก็ยังแบบ ตอนนี้ก็ พี่อ้อมเอียงเอียงไปให้ทาง F4 มากกว่านะ แต่คิดว่าถ้าย้อนยุคมันก็ขายยากอยู่เหมือนกันนะ ถ้าทำเรื่องไม่ดีอะ story ไม่แน่ใจแต่ดูทรงแล้วอันนี้โอเค แต่อันเนี้ยคิดว่าเจมส์กันก็น่าจะดึงได้ แต่ฉันเห็น cast เห็นอะไรแล้ว ต่อให้มีพี่เล็กซ์มาก็เหอะ ก็ยัง แต่คิดว่าเจมส์กันยังมีของอยู่ไง คือไม่รู้ชกกันสนุกเธอ July กุมภา1พี่ออมหมื่นเออว่ะกรกฎากรกฎากูมึนค่ะว้ายเธอผ่านวันแล้วค่ะ เอียงสุดๆแล้วแพ้คนทางหล่อเหรอคะเปโด The Last of Us แล้วเคยเล่นหนังด้วย DC ได้เปรียบผู้กำกับ yes ใช่ DC ได้เปรียบผู้กำกับ ทีมดังปะทะตัวละครดังนะคะทำดีๆได้ไม่ทำวีนหนึ่งเกียรติย้อนยุค ถ้าไม่ดีเสียดายวาเนซ่า cast ไม่ค่อยดึงดูด มันไม่ค่อยมีแบบว่า ปูม ตุ้มตุ้มเอาใจสู้นะ2025เธอเวลาแวบๆ เดี๋ยวก็ผ่านไปแล้ว เนาะรอดูกัน ปีนี้ดูเดดพูลไปก่อนนะคะ พัก DC งง สวัสดีเล่นทนเธอไม่นอนเหรอ เที่ยงคืนแล้วนะ อ๋อวาเนซ่า yes วาเนซ่า Impossible and Hobbs and Shaw ค่ะ ถูกแล้ว ฉันชอบว่ะ สวยเล่น The Crown ด้วย สวย มาเป็นการ์ตูนไม่เอาอ่ะ แต่คือปกติอ่ะ มันก็จะเป็นแบบเป็น first family ของ Marvel ใช่ไหมล่ะ แต่ก็ดีแล้วที่ไม่เอาเด็กๆวัยรุ่นมา มันก็วัยรุ่นไปอ่ะนะ ตัวอย่าง God Kong มาแล้วครับ Are you ready?
<sighs> ดูไหม God Kong ส่วนตัวถูกใจ cast มากนะคะ อ่ะ เราเมาส์กันมา 16 นาทีแล้วเธอ เดี๋ยวฉันจะ take a break แล้วมึงกลับบ้านมายังไม่ทำอะไรเลย ขอไปใส่ก่อนนะไม้ เดี๋ยวมานะคะ เรามาดู God Kong ขอพักสักไม่เกิน 5 นาทีได้ไหม โอเค เดี๋ยวมานะคะ พักเบรก พักเบรกกันสักครู่ จุ๊บจุ๊บ